วันนี้อากาศสดชื่นมากเลยนะคะ ฝนไม่ตก ทุ่งนาก็เขียวขจีเลยค่ะ ป้าออก็มาถ่ายรูป เก็บ ปีหนึ่งก็มีเขียวครั้งเดียวค่ะ ก็เก็บกันไป เก็บกันไป เก็บกันไปนะคะ นกก็เริ่มกลับรังแล้วค่ะ ได้ยินเสียงร้องไหมคะ นกเริ่มกลับรังแล้วนะคะ นี่พระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้าไปแล้ว
มาชมธรรมชาติยามเย็นกันนะคะ ได้ยินเสียงนกร้อง เสียงธรรมชาติค่ะ นานๆเราถึงจะได้ยินสักครั้งหนึ่ง ถ้าเราไม่ออกเราก็ไม่เห็น เราก็ไม่ได้ยินนะคะ วันนี้ป้าออก็พาเพื่อนๆมาชมธรรมชาตินะคะ ชีวิตจะได้สดใสนะคะ ชีวิตจะได้แจ่มใสกันนะคะ
เขียวขจี เก็บพระอาทิตย์ตกหว่างเขา มืดแล้ว มืดแล้ว
ที่ทุ่งนาก็มีดอกไม้ด้วยนะคะ นี่คือดอกพุทธรักษาสีแดงค่ะ นี่คือทุ่งดอกหญ้านะคะ ดอกหญ้าที่ทุ่งนาค่ะ สวยมากเลย ดอกหญ้ามันขึ้นเต็มเลยค่ะ อย่างกับปลูกไว้นะคะ จริงๆไม่ได้ปลูกนะคะ มันขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ค่ะ มันขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ เรามาดูดอกมันใกล้ๆนะคะ นี่มันเป็นดอกอย่างนี้นะคะ นี่คือดอกหญ้านะคะ เราชมดอกหญ้ากันนะคะ สวยค่ะ สวยสวยสวย โอ้ย ถ้ามีลมพัดพลิ้วๆยิ่งสวยใหญ่เลยค่ะ
พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้วนะคะ โอเค เริ่มมืดแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ